คำที่นิยาม Pattaraphan เป็นภาษาอังกฤษว่า jewelry that feels good on your skin ค่ะ คอลเลกชันแรกเป็นแคปซูลคอลเลกชันคือกระดูกค่ะ ไม้ขีดไฟชื่ออัคนีค่ะ อยากทำเครื่องประดับที่เกี่ยวกับเรา แล้วก็เสนอวัฒนธรรมไทยในแบบ my own terms my own way เหมือนกันค่ะ สำหรับนกแนวคิดต่างๆในแบบคอลเลกชันต่างๆ หรืองานดีไซน์อ่ะก็มาจากประสบการณ์ตัวเอง เป็นคนชอบแบบว่ามองหาประสบการณ์ที่เราอยากจะพูดถึง ไม่ว่าจะแบบ beautiful ugly หรือแบบ good or bad แต่ว่าได้ translate มันออกมาเป็นแบบเครื่องประดับ signature style ของเราน่าจะเป็นตัวฝากระป๋อง ถ้าไม่ได้พูดคุยกันอาจจะแค่คิดว่าแบบดูเท่ๆเฉยๆ แต่จริงๆ ฝากระป๋องอะเป็น symbol ของ pressure หรือความกดดัน เพราะฝากระป๋องใช้งานมันคือต้องกดแล้วก็ pressure ลงไป ลูกค้าคนแรกที่ซื้อก็เป็นรุ่นน้องผู้ชาย แล้วก็คนที่สองก็เพื่อนผู้หญิง ก็รู้สึกว่าแบบสัญลักษณ์อะไรแบบนี้คนก็แบบสามารถเข้าถึงแล้วก็ get ได้ถ่ายทอดพวกนั้นมาเป็นอะไรที่คนใส่ได้ง่าย แต่โดยไม่ได้ดูเหมือนกุ๊กกิ๊กน่ารัก เป็นอะไรที่อยู่ในทุกดีไซน์เลย แล้วก็เป็น challenge อย่างหนึ่งด้วยในการออกแบบ คนที่เข้ามาเป็นลูกค้าเราอะมีหลากหลายประเภทมาก อาจจะเป็นลูกค้าทุกคนที่รู้จัก character ตัวเองที่ชัดแล้ว แล้วก็รู้ว่าแบบตัวเองต้องการอะไรไปเสริมไปใน styling หรือในเสริม character ตัวเอง ค่อนข้างแบบว่าเปิดรับให้ทุกคนเขาได้ไปตีความหมายของตัวเองด้วยค่ะ